ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชมแมคโครครับ PC สามสิบครับผม ก็เป็นเจ้า อ่า IHI ครับผม คันนี้เป็นอ่า control สั้นครับปั๊มนิ้ว control สั้นปั๊มนิ้วครับ ไปมา clearing พื้นที่ก่อสร้างให้ลูกค้าครับผม clearing พื้นที่ครับ ก็ทำงานปกติครับวันนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบครับผม สี่สูบเทอร์โบครับผม เครื่องนิ่มกิ๊บครับ เสียงเทอร์โบหวานๆ บุกี้ใหญ่ครับคันนี้ ทำงานเหมือนช้าๆแต่ก็ไม่ช้าครับเพราะบุกี้มันใหญ่เป็นบุกี้ดักทรายครับ ก็เปิดราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับผม ก็เหมือนเดิมครับรับแลกเปลี่ยน return เหมือนเดิมครับ ถ้าได้หารถไปใช้งานก็ โทรที่ศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งศูนย์แปดแปดห้าสามครับ หรือ ศูนย์แปดสองสี่ห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกครับผม ลูกค้าใดสนใจครับมาดูตัวจริงได้ที่หน้างานครับผม เบานะครับเรื่องเบากิ๊บเลย ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชม รถขุดครับก็จะเป็นเจ้า IHI ครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบเทอร์โบครับ ปั๊มนิ้วนะครับ control สั้นครับคันนี้ ถ้าได้หารถไว้ใช้งานราคาเบาก็ มาดูได้เลยครับผม เฮ้ยเป็นบุงกีตักทรายครับบุงกีใหญ่ ก็อาจจะดูช้าๆหน่อยเพราะว่าบุงกีมันใหญ่ครับ